สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครูน้อย แฟมิลี่ ทุกท่านนะครับมื้อนี้ นะครับครูน้อยอยู่บ้านหน้าขามนะครับ บ้านหน้าขามตำบลนาจานอำเภอ นาคูกาฬสินธุ์นะครับอยู่ที่หน้าพ่อใหญ่ถวิลเสียงกระเวก มาแต่เมื่อคืนนี่แหละ นะครับ มื้อนี้พี่น้องหมอลำทั้งเมืองกาฬสินธุ์ เพิ่นขึ้นฮอดครูน้อยไว้ว่าครูน้อยมาเพิ่นพากันมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน นะครับเนี่ย อีพอพ่อใหญ่ถวิลเจ้าของพื้นที่ครับ
ครับ
เป็นยังไงพี่น้องพี่น้องมามาหลายแท้
สวัสดีครับพี่น้องอยู่ที่ ทุกผู้ทุกคน
เพิ่นคือต้องดีใจน้ำหมอลำแท้คือดีใจน้ำครู่หน่อยเนาะ
ครับ นายพิน
มาร่วมเหมือนคักเนาะ
แม่นล่ะ ครับ
หลายนะครับพี่น้องมามื้อนี้เป็นหมอลำทั้งหน้าคู่เฮาเป็นส่วนใหญ่นะครับทั้งหน้าคู่ นะครับเปียโอ้ยอันนี้อันนี้หลวงพ่อบอกโหด อันนี้ อันนี้หมอลำสู้ข่อยพุ่นโอ้ยนะครับเบิ่งดู พุ่น รถล่ามา อยู่ผู้อ่าอยู่ผานกแก้วนะครับผานกแก้ว นี่ ที่จุหนึ่งหมอลำไฟยิ่งนะครับหมอลำไฟยิ่ง วันนี้จะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ฟังลำฟังร้องนะครับ ตอนนี้กินข้าวเที่ยงกันอยู่ นะครับ โอ้ยนะครับมีแต่ศิลปิน
ครับมีสิ
มีแต่หมอร้องหมอลำ
ค่ะ
มีแต่พ่อคู่แม่คู่หมอลำนะครับลาบไก่ปลาว่าสั่นเพิ่นว่า
มีมีกินอยู่
เออกับเนื้อ
ลาบไก่บักปลา
ลาบไก่บักปลาอ้าว
เออว่าป้าไก่ป่าแล้วมันอยู่ผู้อยู่
อืม
อันนี้แดงดิ
อยู่ผู้แดงครับอ้าว นี่ละคือบรรยากาศส่วนนั่งคู่หน่อยครับทีมงานกับส่วนหนึ่งกับพี่ นะครับมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเป็นก่อนล่ำ ทางกาฬสินธุ์ อบอุ่นครับหมอลำมือนี่มาหลายเป็นสิบสิบเลยอยากเฮ็ดคลิปอยากเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นะครับได้เบิ่งได้ชม หน้าพวินวิวดีบรรยากาศดี นะครับ วิวดีบรรยากาศดีคัก เนี่ย หมองทายถ้ำเฮาให้พี่ให้น้องเบิ่ง บรรยากาศดีคักนะครับเดี๋ยว
จะได้น้ำมาอยู่บ่
เดี๋ยว โอ้ยเขามาละเนาะ จะเป็นวัยรุ่น อีพ่อหมอลำซื้อหมอลำหยังก่อน
บุญกองหน่อยเสียงกังวานครับ
บุญกองน้อยเสียงเอา
เสียงกังวาน
มันบ่น้อยเด้อพ่อ
เอากระซื้อมาจากสั้น คุณพ่อบุญกอง
บุญกองน้อยเสียงกังวานนะครับตอนนี้เท่าไรพ่ออายุ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกโอ้ยยังหนุ่มอยู่นี่เนาะ
ใสเจ้าเลยหนุ่มจังไร
นะครับ อ่ะ
มันเราเฒ่าเพราะว่า
หนุ่มสุดท้าย อ่ะเดี๋ยวจะเบิ่งบรรยากาศกับคุณหน่อยต่อไป